และเมื่อรุ่งสางมาถึง ผีกระสือแฝดซ่อนเงา จะกลับมารวมเป็นหนึ่งอีกครั้ง ทิ้งเพียงรอยเลือดบนพื้นดิน และเสียงกระซิบเบาๆ ว่า อีกคนหนึ่งยังไม่กลับมา ตำนานกระสือแฝดซ่อนเงา ใต้แสงจันทร์สีเลือดที่แผ่วเหนือทุ่งลึก มีตำนานเล่าขานถึงกระสือแฝดซ่อนเงา วิญญาณสองดวงในร่างเดียว หญิงสาวผู้ต้องคำสาปให้แบ่งวิญญาณออกเป็นสองโลก ยามกลางวัน เธอคือหญิงงามใจดี แต่เมื่อความมืดมาเยือน เงาของเธอจะขยับต่างจากร่างจริง ก่อนแยกออก กลายเป็นอีกตน ผีกระสือผู้หิวกระหาย หัวหนึ่งลอยออกล่า อีกหัวหลับใหลอยู่ในร่างเดิม หากผู้ใดมองเงาเธอตอนพระจันทร์สีแดง จะเห็นเงาสองชั้นซ้อนกัน เหมือนโลกสองใบในร่างเดียว และเมื่อรุ่งสางมาถึง ผีกระสือแฝดซ่อนเงา จะกลับมารวมเป็นหนึ่งอีกครั้ง ทิ้งเพียงรอยเลือดบนพื้นดิน และเสียงกระซิบเบาๆ ว่า อีกคนหนึ่งยังไม่กลับมา
พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ เริ่มต้นการสมัครเพียง 100 ถึง 300 รับโบนัสเพิ่มทันที 50% เงื่อนไขสะสมแต้มเทิร์นให้ครบ 10 เท่า ยิ่งสมัครมากยิ่งได้มาก
สมัครได้ที่ @789steps.